สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะพี่เต็มอยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่ที่บ้านท่าแร่เนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้พี่เต็มก็มาฮอดจุดที่สำคัญของบ้านท่าแร่เนาะพี่น้องจ๋าเป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจให้ความสำคัญกับ จุดนี้สถานที่แห่งนี้นะคะของบ้านท่าแร่ตำบลท่าแร่จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องจ๋าจุดที่ที่พี่เต็มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋าที่กำลังอ่าถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นอ่าร้านกาแฟเนาะเป็นคาเฟ่ที่เปิดในตึกที่มีอายุเก่าแก่เนาะพี่น้องจ๋าเกือบร้อยปีนะคะ พี่น้องจ๋าชื่อว่า ยู ดี ดี Cafe นะคะพี่น้องจ๋าจะมีอาคารที่มีความเก่าแก่อยู่สองหลังที่อยู่ตรงข้ามกันเนาะอยู่คนละฝากทางแล้วก็อยู่ตรงหัวมุมสี่แยกเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ก็จะมีป้ายตรงนี้นะคะ จุดชมวิวหนองหานซึ่งป้ายตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋าเป็นจุดสำคัญแต่ละจุดของบ้านท่าแร่นั่นเองนะคะ ทุกคนตำบลท่าแร่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็มีความซับซ้อนพอสมควรนะคะทุกคน ซึ่งผู้กำกับหนังเรื่องธี่หยดนำทีมนักแสดงมาถ่ายทำหนังที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะชื่อเรื่องว่าท่าแร่ ซึ่งจะมีการฉายในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้เนาะพี่น้องจ๋ายังไม่มีกำหนดนะคะนำทีมนักแสดงโดยเจมส์จิรายุแล้วก็มีนพิชยาเนาะพี่น้องจ๋าแล้วค่อยไปติดตามกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในคาเฟ่เรามาชมบริเวณรอบๆคาเฟ่ข้างนอกเนาะพี่น้องจ๋าชมความเป็นโบราณชมความอ่าเก่าแก่ของสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องจ๋ารอบๆข้างนอกคาเฟ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะคะ พี่น้องจ๋าข้างหลังอาคารตรงนี้นะคะ ก็เข้าไปได้นะคะ พี่น้องจ๋านี่เพิ่นก็จะมีการจัดสวนจัดอ่าบรรยากาศประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋าก็จะมีที่ให้นั่งข้างนอกเป็นโซนข้างหลังตึกตรงนี้นะคะ ใครสั่งกาแฟแล้วก็มานั่งข้างหลังได้เนาะพี่น้องจ๋าเข้าไปเบิ่งห้องน้ำนะคะ พี่น้องจ๋าห้องน้ำก็จะมีแยกหญิงแยกชายนะคะ หญิงเข้าก่อนแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นชายเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลังตึกข้างหลังอาคารแล้วก็ข้างหลังตรง ตรงที่อ่าเพิ่นเฮ็ดอาหารนี่นะพี่น้องจ๋าเพราะว่าคาเฟ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูอาหารมีเมนูอาหารแล้วก็เป็นเมนูเครื่องดื่มสั่งข้างในคาเฟ่เนาะพี่น้องจ๋าถ้าเขาสั่งเมนูอาหารเพิ่นก็จะเข้าไปเสิร์ฟข้างในเนาะพี่น้องจ๋าเฮามาเบิ่งบริเวณอ่ารอบนอกข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นโซนข้างหน้าคาเฟ่นะคะ มาชมความเก่าแก่ชมความเป็นอ่าเกือบร้อยปีของคาเฟ่นะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้เฮาก็เข้าไปข้างในกันเลยเนาะพี่น้องจ๋าที่นะคะ พี่น้องจ๋า ยู ดี ดี คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวอ่า เผื่อว่ามีคนอยากเข้ามาเนาะพี่น้องจ๋าอยากมาเที่ยวนะคะ พี่น้องจ๋าเมนูของทางร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละพี่น้องจ๋าก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้พี่เต็มก็สั่งเป็นอเมริกาโน่ไม่หวานเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าเมนูที่เฮากินเป็นประจำพี่เต็มนึกบ่ออกว่าสิสิกินเมนูอีหยังเวลาไปคาเฟ่เนาะพี่น้องจ๋าก็ปกติก็จะกินแต่กาแฟอยู่แล้วนะพี่น้องจ๋าการตกแต่งภายในร้านนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะเน้น อ่าความ ความเป็นโบราณ ความมีอายุ ความมีอ่า <laughs> เขาเอิ้นอิหยัง เออ เบิ่งให้มันเป็นแบบย้อนยุคเป็นแบบ แล้วก็เอาของที่มีอายุเอาของที่มีความเก่าแก่นะคะ พี่น้องจ๋ามาวางมาจัดมาตั้งมาโชว์ นะคะ พี่น้องจ๋าในบริเวณข้างในร้านข้างในคาเฟ่นะคะ พี่น้องจ๋าแม้กระทั่งพัดลมนะคะ ก็ยังจัดให้เข้ากับธีมเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับบรรยากาศข้างในร้านส่วนตัวคือประทับใจมากจ้า ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายมากเลยนะคะ ทุกคนคะแม้กระทั่งบันไดนะคะ บันไดก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ทุกคนคะแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะ ให้ขึ้นได้ถึงตรงป้ายขาวๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีห้องเล็กตรงนี้นะคะ ทุกคนคะเราสามารถอ่าเข้ามานั่งได้นะคะ สั่งกาแฟแล้วเขามานั่งหม่องนี้ได้ถ้าว่าเฮามากับหมู่สองคนสามคนเฮาอยากเป็นการส่วนตัวที่แบบอยากคุยกันแต่ในอ่าจุ่มหมู่เดียวกันนะคะ ก็เข้ามานั่งตรงนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นหน้าอาคารนะคะ ทุกคนคะเป็นหน้าคาเฟ่นะคะ อย่างที่พี่เต็มบอกนะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีจุดถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ทุกคนคะรถบัสคันนี้เป็นอ่ารถบัสของทางโรงแรมนำนักท่องเที่ยวมานะคะ ทุกคนคะพี่เต็มบอกแล้วว่ามันเป็นจุดท่องเที่ยวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ พี่น้องจ๋าในถนนเส้นเดียวกันนะคะ ในซอยเดียวกันนะคะ ก็จะมีตึกอาคารบ้านเก่าอีกหลังนี้นะคะ ที่เปิดเป็นร้านข้าวเปียกเส้นนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้พี่เต็มบ่ได้เข้าไปกินข้าวเปียกเส้นเด้อแล้วก็จะมีตึกอาคารหลังนี้นะคะ เท่าที่ดูก็จะมีคนยังอยู่อาศัยอยู่นะคะสำหรับตึกอาคารหลังนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าจะบอกว่ามาแล้วไม่อยากกลับประทับใจเนาะพี่น้องจ๋าคือแบบ เออหมู่บ้านเขาเจ้าแบบสะอาดสะอ้านพี่น้องจ๋า
ลืมภาษาปลาเลยก็ได้ลืมเลย
คือซอยนี้เนาะ ซอยนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็น street art ไปเลยเนาะพี่น้องจ๋าก็จะมีแบบตึกโบราณเป็นอาคารบ้านไม้โบราณแล้วก็จะมีอ่าหมองเดียวกันกับที่ ซอยเดียวกันกับที่อันเป็นคาเฟ่เนาะพี่น้องจ๋านี่แหละอันนี้คือ คืออ่า signature ของ ชุมชนท่าแร่เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะมีนี่ มีอัน โบสถ์เออ มีโบสถ์ตรงนี้เนาะ นี่ล่ะคักพี่น้องจ๋า ต้องมาอีกแล้วล่ะเออมาอีกแล้วล่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นหยังพี่แต่ว่าใส่เสื้อแบบใส่เสื้อที่มันถ่ายรูปบ่งามเออมันถ้าเป็นสถานที่แบบนี้เนาะมันต้องเป็นเสื้อขาวหรือเสื้อดำค่ะนะหรือสีดำล้วนหรือขาวล้วนสินะเวลาถ่ายมันจะเป็นแบบเป็นสีอ่า คลาสสิกเป็นแบบอันนี้ค่ะนะพี่น้องจ๋าเอออันนี้มัน มันเป็นสีโดดค่ะนะเออมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดเดี๋ยวไว้สิมาใหม่เนาะพี่น้องจ๋าสิมาใหม่เกือบฉันก็ย่าง <laughs> พอดีว่ามื้อนี้ไปทำธุระมาเออก็เลยเลยมาเนาะพี่น้องจ๋า บริเวณที่เป็นบ้านท่าแร่ในปัจจุบันแต่เดิมแล้วเป็นป่าพี่น้องจ๋าเป็นป่านะคะพี่น้องจ๋าทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านติดกับฝั่งหนองหานนะคะความเป็นมาในการตั้งชุมชนครั้งแรกที่บ้านท่าแร่เป็นชุมชนชาวคริสตังนะคะที่อพยพจากตัวเมืองสกลนครซึ่งเป็นชาวยวนแล้วก็เป็นชาวไทยย้อเหตุที่อพยพมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอ่าชาวคริสตังนะคะจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาแตกต่างจากพุทธนะคะพี่น้องจ๋าก็เลยอ่าถือกลั่นแกล้งแล้วก็เลยถือให้ออกจากตัวเมืองสกลนครนะคะจึงได้คันสิเว้ากะหาหม่องอยู่ใหม่เนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยได้มาอยู่นี่นะคะด้วยอ่าประกอบกับนโยบายของราชสำนักนะคะที่กรุงเทพมหานครเนาะสมัยรัชกาลที่ห้านะคะต้องการให้บ้านเมืองบำรุงพุทธศาสนาไม่ให้มีการทำลายพุทธศาสนาและก็ถือเป็นนโยบายหลักของบ้านเมืองเนาะพี่น้องจ๋าชาวคริสตังก็เลยได้ออกมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็สิบ่มีการแบ่งแยกอิหยังแบบนั้นแล้วเนาะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งตึกอาคารบ้านเก่าที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องจ๋าสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งอ่ามีอายุเก้าสิบสามปีเกือบร้อยปีแล้วได้พี่น้องจ๋าผู้คนที่อพยพมาอยู่บ้านท่าแร่รุ่นแรกมีจำนวนแค่ยี่สิบครอบครัวนะคะนับเป็นคนก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนาะพี่น้องจ๋าอ่าได้มีการพัฒนาชุมชนให้เป็นไปตามตารางยุโรปนะคะได้จัดผังเมืองเป็นระบบแบบเป็นล็อกเป็นล็อกพี่น้องจ๋าเช่นเดียวกับเมืองในประเทศยุโรปนะคะซึ่งหาดูได้ยากในชุมชนอื่นๆของจังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องจ๋านี่ละพอเหตุนี้ก็เลยเหตุให้บ้านเมืองเขาเจ้าเบิ่งแบบสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องจ๋าตึกโบราณนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามอย่างเด่นชัดเนาะพี่น้องจ๋าที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้และก็เป็นอาคารที่โดดเด่นในปัจจุบันเนาะพี่น้องจ๋าของชุมชนท่าแร่นะคะแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยเนาะพี่น้องจ๋าเป็นเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องจ๋าเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะข้างหลังชุมชนท่าแร่นะคะทุกคนคะห่างจากตึกโบราณประมาณไม่ถึงร้อยเมตรประมาณนี้นะคะตรงลงมาข้างหลังเลยนะคะก็จะเป็นหนองหานนะคะจะเป็นจุดชมวิวหนองหานนะคะเป็นสวนสาธารณะมีจุดให้นั่งพักผ่อนชมวิวยามแลงๆแบบนี้นะคะทุกคนคะฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเนาะพี่น้องจ๋ายับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าตรงนี้นะคะเป็นโบสถ์นะคะก็จะติดถนนเลยนะคะติดถนนสายอาสกลนครนครพนม นะคะเส้นออกไปทางกุสุมานนะคะพี่น้องจ๋าก็จะเห็นอ่าโบสถ์นะคะสามารถแวะถ่ายรูปได้นะคะใครที่บ่ได้เป็นอ่าคริสต์นะคะเราก็จะไม่เข้าไปข้างในนะคะพี่น้องจ๋าเมื่อนี้พี่เต็มแวะกับคำแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับที่นี่นะคะสกลนครนะคะพี่น้องจ๋าชุมชนท่าแร่นะคะเป็นจังไดเนี่ยพี่น้องคะที่นี่นะคะชุมชนท่าแร่นะคะจังหวัดสกลนครพี่น้องจ๋าเอาเป็นว่าคลิปนี้บอกว่าหลายใหญ่หางพี่น้องจ๋าพี่เต็มก็มีโอกาสได้พาพ่อแม่พี่น้องมามาดูมาชมเนาะอะไรที่มันเป็นแบบโบราณโบราณจังซี่เนาะอะไรที่แบบซึ่งเป็นสถานที่ที่มีอ่าความเป็นมามีอายุเก่าแก่พอสมควรเนาะพี่น้องจ๋าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มกับฝากเอาไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มเพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะคะที่ติดตามพี่เต็มแล้วก็ให้กำลังใจพี่เต็มสนับสนุนสนับสนุนพี่เต็มด้วยดีเสมอมานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะ